เดี๋ยวเราดูกันแซบวันนี้แซบคุณละพีค่ะ ส่วนสมองกลีบหน้าทางด้านจิตใจทำงานอยู่ 9% ค่ะ ส่วนเรื่องของความคิด 23 rare item ฉันได้ rare item ถึงว่าลูกของหวือหวาก่อน
มันคือข้อดี
อ่าใช่ใช่ใช่
อย่าทำให้มันเป็นข้อไม่ดี มันกลายเป็นข้อดีเรากำลังคุยว่ามันดียังไงอยู่
มันดีมันดี
โอเค
ดีไม่แย่ค่ะ
สวัสดีค่ะ Happy Mommy Diary นะคะ วันนี้เราจะพาน้องเพตันน่ะมาทำกิจกรรมต้อนรับการปิดเทอมกัน เนื่องจากว่ากิจกรรมนี้เฮียพีต้าได้ทำไปแล้ว แต่ว่าเพตันเนี่ยยังไม่เคยทำกิจกรรมนั้นก็คือการสแกนนิ้วนั่นเองค่ะ ซึ่งเอาจริงเฮียพีต้าน่ะเคยทำไปตั้งแต่ตอนประมาณ2ขวบ แต่ว่าผลเนี่ยหวานก็แบบจำได้แค่ลางๆเฉยๆ ซึ่งวันนี้หวานก็เอาผลเก่าอะค่ะมาเพื่อให้นักวิเคราะห์เนี่ยวิเคราะห์ให้หวานฟังอีกรอบหนึ่งด้วย เอาจริงๆแล้วอะเรื่องสแกนนิ้วอะมีคนถามหวานมาเยอะมาก แล้วเอาจริงๆหวานว่ามันก็เป็นประเด็น sensitive เล็กๆ พร้อมจะดราม่าหน่อยๆ แต่ถ้าถามหวานจริงๆเลยเนี่ยว่ารู้สึกยังไงกับการที่พาลูกๆมาสแกนนิ้วเพื่อดูว่าศักยภาพของเขาเป็นยังไงนะคะ ถ้าถามว่าจำเป็นไหมอะก็ต้องตอบเลยว่ามันคงไม่ได้จำเป็นเท่ากับการที่จะต้องไปฉีดวัคซีนอะไรประมาณนั้น แต่ว่าถามว่าหวาน happy ไหมหวานรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ไม่เสียหาย เพราะเท่าที่รู้มาเนี่ยผลที่ได้เนี่ยเขาก็มาจากการเก็บสถิติ Data ต่างๆ มาอย่างยาวนาน เพื่อที่จะมาวิเคราะห์ให้เราฟังว่า มันมี opportunity ในการที่ลูกเราจะเป็นอย่างนั้นอย่างโน้นอย่างนี้นะ ซึ่งเราอ่ะเป็นคนที่เลี้ยงลูกอย่างใกล้ชิดทุกวันอยู่แล้ว เห็นเขาเติบโตในทุกวินาทีอยู่แล้ว สิ่งที่เรารู้เพิ่มเติมจากการสแกนเนี่ยมันก็ไม่ได้จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราแบบเลี้ยงลูกเปลี่ยนไปอ่ะนึกออกมาเพราะว่านะมอนิเตอร์ลูกแบบชัดเจนทุกวันและเป็นคนที่รู้จักลูกดีที่สุดอยู่แล้ว แต่ว่าการสแกนนิ้วเนี่ยมันก็จะมีบางอย่างที่ทำให้เราแบบเฮ้ย เออว่ะมันเป็นอย่างนี้หรออะไรเงี้ยอาจจะเข้าใจเขาได้มากขึ้น เอาเป็นว่าลางเนื้อชอบลางยาค่ะวันนี้หวานจะพาไปรีวิวให้ตั้งแต่ต้นจนจบเลยว่าเขามีขั้นตอนการสแกนเป็นยังไงและผลเป็นยังไงบ้าง ซึ่งวันนี้เรามาแบบ Family Package ค่ะ จะสแกนทุกคนคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เพตันบวกกับรวมกับผลพีต้าที่เราเคยสแกนมานานแล้วที่ myDNA ถ้าพร้อมแล้ว เข้าไปข้างในกันเลยค่ะ สองคนนี้คือคนที่เคยวิเคราะห์พีต้ามาให้หวานแล้วรอบหนึ่งแต่จำไม่ได้แล้วเอามาใหม่วันนี้เอา
ครับ
ได้
เล่มมาด้วย
ได้ยินดี
ได้เลย
เพราะ
เลย
ค่ะ
เราเคยวิเคราะห์กันไปตั้งแต่พีต้าเด็กๆอ่ะ2 ขวบ
ใช่ประมาณ2
ใช
ขวบ่
เขาอะยัง character อะไรมันยังไม่ชัดเท่าไหร่เพราะว่า
ครับ
อืม
เขาแบบแค่2 ขวบอันนี้เป็นคำถามเลยว่าสำหรับเด็กๆอะค่ะควรจะสแกนตั้งแต่อายุน้อยๆเลยไหมหรือว่าสักกี่ขวบที่เหมาะสม
ก็อย่างแรกผลการวิเคราะห์ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเพราะลายนิ้วมือเราเหมือนเดิมนั่นหมายความว่าถ้าเราวิเคราะห์เร็วเราก็ใช้ได้เร็ว บางอย่างที่เราเริ่มเห็นเราสามารถปรับและแก้ได้ทีละส่วนตั้งแต่แรกๆเลย
ว่าเด็กเนี่ยก็สามารถเริ่มวิเคราะห์ได้ตั้งแต่1 ขวบครึ่งเลยอะค่ะ
1 ขวบครึ่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่
ซึ่งวันนี้เราจะเอาให้ครบทั้งครอบครัวนะคะคุณพ่อคุณแม่เพตัน
เอาได้ครับ
ได้เลย
ประเด็นสำคัญน่ะน่าจะไม่ได้อยู่ที่ลูกกับคนนี้ค่ะคนนี้ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันแซบวันนี้แซบอ่ะขั้นตอนต่อไปก็คือเดี๋ยวเราจะไปสแกนนิ้วกันเลย
ต้องมาดูกัน ใช่ค่ะ
ใช่ครับเก็บลายนิ้วมือ
โอเค ได้ค่ะ let's go และตอนนี้ก็คือหลังจาก1ชั่วโมงครึ่งผ่านไปแล้วนะคะ1เล่มเนี่ยจะใช้เวลาครึ่งชั่วโมงบ้านเรารอบนี้คือ3คนคนใหม่กับอีก1คนคนเก่า ก็ไปทานข้าวทานอะไรให้เรียบร้อยตอนนี้ก็ถึงเวลาสำคัญที่เราจะมาฟังผลกันแล้วค่ะ ค่อนข้างตื่นเต้นเล็กน้อย แล้ววันนี้คือเราจะเริ่มฟังจากผลของใครก่อนดีคะพี่ปุ้ม
ค่ะที่จริงเราก็ต้องดูก่อนนะคะว่าผลของแต่ละคนเนี่ยเป็นแบบไหนถ้ามีความแตกต่างกันมากนะคะเราก็อาจจะเริ่มทีละคนแต่พอดีในครอบครัวเนี่ยพอเป็น Family Package นะคะเราสามารถพูดคุยเชื่อมโยงไปทีเดียวได้เลย
โอเค อ๋อแปลว่าผลวันนี้ก็คือคุยรวมๆมัดรวมรวบยอดได้เลยโอเค
ใช่ใช่ค่ะจะได้มีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นด้วย
โอเคโอเคค่ะได้เลย
ค่ะ
คุณคะดิฉันขอให้ดูตรงนี้ค่ะในส่วนของการทำงานของด้านจิตใจและความคิดของหวานกับเพตันคือส่วนเนี้ย ทางด้านการทำงานของด้านจิตใจและความคิดคือแบบมันใกล้เคียงกันมากประมาณ 19% คุณละพีค่ะส่วนสมองกลีบหน้าทางด้านจิตใจทำงานอยู่ 9% ค่ะส่วนเรื่องของความคิด 23 คือถามพี่ที่เขาวิเคราะห์พี่เขาบอกว่าเคสแบบนี้ก็
ไม่ได้เจอเยอะ
ไม่ค่อยได้เจอเยอะอะค่ะก็เป็นคนแบบ rare item อะค่ะเชิญวิเคราะห์ต่อทางด้านนี้ได้เลยค่ะ
ใช่ก็ยินดีกับน้ำหวานนะครับได้แลที่ แต่ประเด็นคือของป๊อปอะครับเขาเป็นลายนิ้วมือกลุ่ม A อะ A เขาเป็นกลุ่มที่นิ่งอะ
ตั้งแต่เกิดมาในชีวิตยังไม่เคยเห็นป๊อปเต้นเลย
ถ้าไม่ได้อยู่กับเขาถ้าเขาอยู่ลายนิ้วมือกลุ่มของน้ำหวานนะมีโอกาสที่จะเห็น แต่ถ้าฝั่งเนี้ย A เป็นกลุ่มที่เรียบง่าย แล้วเป็นกลุ่มที่เขาเรียกว่า ไม่ได้ชอบแสดงออกทางด้านอารมณ์ความรู้สึกอะเคยเห็นป๊อปดีใจแบบสุดๆไหม
ไม่ค่อย เขาจะอยู่อย่างนี้จริงๆ ดีใจอะในขณะที่กราฟชีวิตหวานอะดีใจคือว้าอย่างเงี้ยเสียใจก็โอ้โหสุดดีใจเหรอ เสียใจเหรอ ดีใจเหรอ คือแบบความแตกต่างหาไม่เจอค่ะ เพราะว่าเขาคือลายนิ้วแบบ U อุณหพิ A
แบบ A แบบ
แบบ A แบบ
A แบบ A
แบบ A ซึ่งอันเนี้
A
ใช่ใช่
ยหวานไม่มีเลยใช่ปะ
ไม่มี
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 เด็กๆไม่มี
ลูกก็
เลย
ใครมี
ไม่มี
ลูกก็จะหวือหวาเหมือนฉันเนี่ยแหละ ถึงว่าลูกก็หวือหวาทุกคน ใครนิ่งแล้วก็
แล้วก็เวลาที่ตอบสนองอะไรบางอย่างก็จะเป็นประมาณนี้สมมติใส่เข้าไป100อย่างเงี้ยผ่านป๊อปก็จะมีตัวกรองนะจะผ่านเหมือนพืดแล้วก็จะแบบค่อยๆนิ่ง
เออใช่ เนี่ยนางนิ้ว A ของเธออะ
มันคือข้อดี
อ่า
ใช่ใช่ใช่
อย่าทำให้มันเป็นข้อไม่ดีมันกลายเป็นมันคือข้อดีเรากำลังคุยว่ามันดียังไงอยู่
ล้างล้าง เออมันดีมันดี
โอเค
ดีที่แน่ใจ
เออ
ที่ได้เขาเป็นหัวหน้าครอบครัวเป็นข้อดีมากเพราะว่าเขานิ่งมากหมายถึงว่าแบบบางอย่างเราจะแบบ เราเหมือนแบบเป็น valence อิเล็กตรอนนะคะดิฉันน่ะก็คือพร้อมที่จะแบบกับแต่ก็ไม่ค่อยขนาดนั้นแต่ป๊อปเขาก็นิ่งกว่านึกออกว่าแบบบางอย่างเรารู้สึกว่าเราต้องการความมั่นใจอะแล้วเราหันไปมองเขาเรารู้สึกว่าเออมันเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยสำหรับเรา มันเป็นคนที่เขาแบบหนักแน่นมั่นใจตลอดเวลา
เขาต้องผ่านกระบวนความคิดของเขาอะระดับหนึ่งอะแล้วเวลาที่มั่นใจคือฟันธงเลยคือถ้าเกิดเราเลือกแล้วนะฉะนั้นจะเห็นที่เราเคยคุยกันบอกที่เฮ้ยเขา เฮ้ยเวลาที่เขาเอาเต็มที่นะเขาเป็นแบบนั้นมันผ่านกระบวนการบางอย่างมาเรียบร้อยแล้ว
แต่ไม่ตั้งแต่คบกันมาไม่เคยเจอป๊อปแบบนั้น
ก็ดีแล้ว
เป็นเพราะเราน่ารักป้าเธอว่า
ถูก
เราว่ามันใช่เหรอ
ใช่
เออไม่เคยเลยอ่ะ
ไม่เคยไม่เคยไม่มี
จริงต้องเป็นเพราะเราน่ารักแหละ
ถูก
โอเค
เหตุผลเดียวเลย
โอเคค่ะหลังจากเราใช้เวลาฟังผลวิเคราะห์ประมาณ3 ชั่วโมงต้องบอกเลยว่ามีบางอย่างที่หวานก็แบบเฮ้ยมันใช่เลยอ่ะมันตรงมากๆคือป๊อปเป็นอย่างนี้จริงๆหวานเป็นอย่างนั้นจริงๆเพตันใช่อย่างนั้นพีต้าใช่อย่างนี้สำหรับใครนะคะที่กำลังสนใจลังเลว่าเอ๊ะเราจะมาสแกนลายนิ้วมือดีไหมอะไรยังไงต้องบอกว่าอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวของหวานนะหวานรู้สึกว่าเราอ่ะตั้งใจเลี้ยงลูกดีที่สุดอยู่แล้วแหละและเราอ่ะคือคนที่รู้จักลูกดีที่สุดอยู่แล้วแต่สิ่งนี้มันก็อาจจะทำให้เรารู้สึกว่าเออว่ามันส่งเสริมเขาทางด้านนี้ให้ดีๆให้ชัดเจนได้กว่านี้อีกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ะสัมภาษณ์ค่ะป๊าป๊ารู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกว่าดีมันก็ได้ทำให้เราเรียนรู้ว่าลูกเราเป็นประมาณนี้ยังไงอะไรเงี้ยอาจจะเป็นทางลัดที่เราไปเลี้ยงลูกต่อ
รู้สึกว่ามันก็เป็นไอเดียให้เราไปดูได้ว่าเอ้ยเฮ้ยอันนี้หรือเปล่ามันคือศักยภาพของเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยสำหรับหวานรู้สึกว่ามันไม่เสียหายนะเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากลองก็มาลองตรวจสแกนลายนิ้วมือกันได้นะคะที่ myDNA ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย